มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่ชายนักร้องดัง บิว กัลยาณีโดดสะพานร่างจมหาย เรือเข้าช่วยโยนเชือกให้แต่ไม่รับ วันที่ 4 ธันวาคม ศูนย์วิทยุ 191 สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีรับแจ้ง มีคนกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี เป็นผู้ชายหนึ่งราย อายุประมาณ 30-40 ปี สูญหายจมน้ำที่แม่น้ำตาปี จึงวิทยุให้ตำรวจชุดสืบสวนรุดไปตรวจสอบทราบชื่อภายหลังว่านายจิตรกร เจียมสกุล หรือว่าบอย อายุ 45 ปี ทำงานเป็นพนักงานขับรถยนต์ของบริษัทผู้ให้บริการของเขื่อนรัชประภา การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นพี่ชายของนางสาวกัลยาณี เจียมสกุล หรือว่าบิว กัลยาณี นักร้องชื่อดัง โดยที่เกิดเหตุอยู่ช่วงกลางสะพานศรีสุราษฎร์ ฝั่งขาไปบางกุ้ง เป็นช่องทางเดินเท้าริมราวสะพาน พบรองเท้าหนังกลับสีน้ำตาล ถอดทิ้งไว้หนึ่งคู่ ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีน้ำเงินดำ ทะเบียนรถ 1 กไก่ขไข่ 7948 สุราษฎร์ธานีจอดทิ้งไว้ เบื้องต้นนายสุภาวิทย์ กมลบุตร ฝ่ายประชาสัมพันธ์กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า ขณะเกิดเหตุได้ขับรถตุ๊กๆ หรือว่ารถโดยสารเล็ก จะเดินทางไปเติมก๊าซที่ปากน้ำตาปี ได้มีชาวบ้านโทรศัพท์แจ้งว่ามีผู้ชายสวมเสื้อยืดสีเหลือง จะกระโดดบนสะพานศรีสุราษฎร์ ตนจึงเลี้ยวรถกลับขึ้นมาสะพานศรีสุราษฎร์ และจำได้ว่าเมื่อเวลา 15:22 น.ที่ผ่านมา ศูนย์กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ รับแจ้งมีคนอาการเครียดจะกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเกลี้ยกล่อมกลับไปแล้ว ตนจำได้ว่าเป็นคนเดียวกันที่ย้อนกลับขึ้นมา จึงตะโกนถามชายคนดังกล่าวว่ามาทำอะไร เพราะเมื่อสักครู่ทางกู้ภัยบอกให้กลับบ้านไปแล้ว แต่ชายคนดังกล่าวบอกว่าไม่มีอะไรมานั่งเฉยๆ ตนจึงตัดสินใจจอดรถกำลังจะเดินไปหาเกลี้ยกล่อม แต่ชายคนดังกล่าวกลับปีนขึ้นบนราวสะพาน ตนรีบวิ่งจะไปช่วยจนลื่นล้ม เมื่อหันไปอีกทีพบว่าเขากระโดดลงแม่น้ำตาปีไปแล้ว เมื่อมองหาพบว่ามีชาวบ้านออกเรือตกปลาบนโป๊ะ ช่วยโยนเชือกไปให้ แต่เขาไม่ยอมรับเชือกจนจมหายไปกับสายน้ำ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีพร้อมกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี และชาวบ้านนำเรือกู้ภัยและก็เรือชาวบ้านออกค้นหา โดยพยายามใช้เบ็ดราวลากแนวขวางไปตามลำน้ำเพื่อค้นหาตัวนายจิตรกรโดยเร็ว เนื่องจากเกรงว่ากระแสน้ำจะพัดออกไปอ่าวแม่น้ำตาปี แต่ว่ายังไม่พบตัว พี่ชายนักร้องดังบิว กัลยาณีโดดสะพานร่างจมหาย เรือเข้าช่วยโยนเชือกให้แต่ไม่รับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ